สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สำหรับในรายการข่าวนี้ จะนำข่าวการสู้รบในรัฐยะไข่นะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ จะนำข่าวการสู้รบนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เนื่องจากการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกองทัพอารากัน AA นะครับ ได้เกิดการปะทะสู้รบอย่างดุเดือดนะครับ ทางฝ่าย AA ส่งทหารใกล้ชิดเมืองชิตต่วยนะครับ ส่งผลให้ธนาคารในเมืองชิตต่วยทยอยปิดชั่วคราวนะครับ หลังจากกองทัพอารากัน AA ประชิดสงครามขยับเข้าใกล้เมืองหลวงอารากันนะครับ เมื่อในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ในวันนี้ทางสื่อข่าวคิดดิดมีเดียรายงานว่า ทางทหารพม่าได้บังคับเกณฑ์ทหารและจับกุมเยาวชนนะครับ ในเมืองโฮปง ทางตอนใต้ของรัฐฉาน หมู่บ้านละ 30 คนนะครับ นอกจากนี้ยังข่มขู่เยาวชนในพื้นที่ที่มีรายชื่อต้องเกณฑ์ทหาร หากไม่มารายงานตัวนะครับ จะถูกบังคับใช้กฎหมายลงโทษเยาวชน นอกจากนี้ยังมีการข่มขู่และเรียกเก็บเงินจากครอบครัวของเยาวชนที่หลบหนีการเกณฑ์ทหารอีกด้วยนะครับ ในขณะที่พลเอกมินอ่องหล่ายนะครับ ได้ประกาศในงานพิธีสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนทหารแห่งหนึ่ง ว่าสงครามในประเทศจะยังคงดำเนินต่อไปในพม่า โดยกล่าวโจมตีว่ากลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์บางกลุ่มไม่ต้องการที่จะวางอาวุธหรือยอมแพ้ แต่กลับร่วมมือกับรัฐบาลพลัดถิ่น คือรัฐบาลเพื่อเอกภาพแห่งชาติ NUG หรือกองทัพพิทักษ์ประชาชน PDF เพื่อขยายพื้นที่โดยมีเหตุผลทางการเมืองว่าอย่างนั้น ผู้นำกองทัพพม่ามินอ่องหล่ายกล่าวว่าจะร่วมมือกับทุกฝ่ายที่ต้องการสันติภาพและความมั่นคง และจะต่อสู้กับกลุ่มที่ร่วมมือกับรัฐบาล NUG โดยกองทัพกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. ปี 2551 และจะพยายามอย่างเต็มที่ในการปกป้องรัฐนะครับ ทั้งนี้นะครับ ผู้นำกองทัพพม่าได้ประกาศใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารเมื่อในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ และเริ่มเกณฑ์ทหารตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ โดยบังคับให้เยาวชนที่มีอายุระหว่าง 18 ปีถึง 35 ปี ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร ซึ่งกองทัพพม่าประกาศว่าจะคัดเลือกชายหนุ่มเข้ากองทัพเดือนละ 5,000 นายนะครับ ทางสื่อข่าวอิราวดีรายงานว่าเมื่อในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ธนาคารที่เป็นของรัฐบาลพม่าและเอกชนเริ่มทยอยปิดชั่วคราวในเมืองชิตต่วย เมืองหลวงของรัฐอารากันนะครับ หลังจากมีแนวโน้มว่ากองทัพอารากันหรือ AA เตรียมโจมตีกองทัพพม่าในเมืองชิตต่วย ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับในพื้นที่รายงานว่าเจ้าหน้าที่จากธนาคารต่างๆ เริ่มถูกส่งตัวภูมิลำเนาของตัวเองนะครับ การให้บริการของธนาคารแก่ประชาชนก็ต้องหยุดชะงัก โดยเงินจากธนาคารต่างๆ ในเมืองชิตต่วยถูกเคลื่อนย้ายไปยังกรุงย่างกุ้งเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ประชาชนในเมืองชิตต่วยนะครับถูกห้ามไม่ให้ออกจากเมืองทั้งทางถนนและทางน้ำ โดยทางการพม่าได้เตรียมบังเกอร์ป้องกันไว้ตามหมู่บ้านกว่า 20 แห่งรอบเมืองชิตต่วยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทั้งนี้เมืองชิตต่วยเป็นที่ตั้งของกองพันทหารช่างของกองบัญชาการปฏิบัติการระดับภูมิภาค กองพันทหารราบเบา 344 และ 354 กองพันตำรวจอีกหลายกองพัน กองพันทหารราบ 270 232 และ 20 และกองพันทหารปืนใหญ่ โดยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 กองทัพอารากัน AA ได้ยึดครอง 14 เมืองจากทั้งหมด 17 เมืองในรัฐยะไข่ และเมืองปะเลตวะทางตอนใต้ของรัฐชิน ล่าสุดทางกลุ่มนะครับยังขยายสงครามไปสู่สมรภูมิเขตอิรวดี เขตมะกวย และพะโคด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการสู้รบนะครับในรัฐยะไข่นะครับ ซึ่งทางกองทัพอารากัน AA นะครับได้ส่งกำลังทหารประชิดเมืองหลวงรัฐยะไข่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ